สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับป๊อปครับจาก ThePoppiidjob ครับวันนี้นะครับป๊อปมีเทคนิคนะครับมาแนะนำนะครับเป็นการ convert ภาพนะครับที่เป็นภาพที่ไม่ชัดนะครับให้เป็นภาพที่คมชัดนะครับวันนี้นะครับจะมีเทคนิคอะไรนะครับมีวิธีการปรับแบบไหนไปติดตามกันได้ในตัวโปรแกรมเลยครับไปครับ โอเคครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าต่างโปรแกรมนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะเริ่มโดยการเข้าไปที่ Image นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Image Size นะครับ ถามว่าทำไมต้องเข้ามาในส่วนของหน้าต่าง Image Size ก่อนนะครับ เราให้เรามาดูตรงที่เป็น Document Property ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า 72 ppi เนี่ย มันค่อนข้างเป็นความละเอียดที่มันค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับผมก็จะมาทำการเพิ่มนะครับ resolution ตรงนี้นะครับก่อนนะครับให้เป็น 300 นะฮะ พอจากนั้นนะครับ ภาพจากที่เป็นเมกะพิกเซลเมื่อกี้นะครับก็จะ ค่อนข้าง เริ่มชัดขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ copy layer นะครับโดยการกด Command J นะครับพอได้ตัว layer copy มานะครับ ก็จะไปที่ filter นะครับแล้วก็มาที่ blur Gaussian blur นะครับ ถามว่าทำไมต้องเข้ามาที่ Gaussian blur ก่อนนะครับในส่วนของขั้นตอน Gaussian blur นะครับวิธีการตรงนี้ครับ ลองให้ทุกคนซูมดูก่อนนะฮะ ในส่วนของ preview ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้สีนะครับของกราฟิกตัวนี้มันมีแค่2ส่วนเองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของสีขาวกับสีดำนะครับ การที่เราเข้ามาทำการเบลอนะครับ โดยใช้ Gaussian blur ตรงนี้เพื่อที่จะทำสีขาวก็คือแสงนะครับสีดำก็คือเงานะครับสิ่งที่ขาดตอนนี้ก็คือ mid tone นะครับ การใช้ mid tone การปรับ mid tone นะครับผมก็จะใช้วิธีการทำเบลอนะฮะโดยตรง radius ตรงนี้นะครับก็จะผมจะพิมพ์เลข4เนาะเห็นไหมฮะมันก็จะมีตัวที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็จะมีความเป็น mid tone นะครับแล้วก็ความเป็น shadow นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะกดโอเคนะครับ ผมก็จะมาปรับในส่วนของ curve นะครับ ไฮไลท์นะครับมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดึง shadow มาอยู่ตรงกลางนะครับภาพก็จะนะครับมีความชัดขึ้นนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการปรับภาพนะครับความละเอียดต่ำนะครับให้เป็นภาพความละเอียดสูงนะครับ โอเคครับต่อมานะครับผมก็จะเข้ามาที่ Artboard หนึ่งนะครับก็จะเป็นสีนะครับจะมาแนะนำในส่วนของการปรับภาพสีนะครับว่าเราจะมาปรับภาพสียังไงนะครับที่เป็นภาพความละเอียดต่ำให้เป็นภาพความละเอียดสูงเหมือนเดิมนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับโดยการที่ผมจะทำการ copy layer นะครับโดยการกด Command J นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ convert นะครับสีนะครับสีเขียวเนี้ยให้เป็นสีเทานะครับโดยการกด Command Shift แล้วก็ U พอเราได้ layer นะครับตรงนี้ที่เป็นสี เทาเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปที่ Image Size นะครับ ซึ่งไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ความละเอียดตอนนี้ก็อยู่ 72 ppi นะครับ ผมก็จะมาดันค่าตรง resolution ตรงนี้ให้เป็น 300 นะครับ แล้วก็ปรับให้เป็น linear นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเคครับ พอผมได้ layer นะครับ ที่ได้มีการขยายในส่วนของความละเอียดนะครับ ของภาพให้เป็น 300 ppi เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาปรับนะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยการเข้าฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่ blur Gaussian blur นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ โอเคครับ ผมก็จะมาปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็น 4 นะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปที่ curve นะครับ แล้วก็จะดึงไฮไลท์นะครับมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึง shadow นะครับมาตรงกลางนะฮะก็จะได้กราฟิกนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ผมก็จะกดนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ กด Command นะครับ Option แล้วก็ Shift แล้วก็ E นะครับ เป็นการ merge layer นะครับ ขึ้นมาเป็น layer ใหม่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเข้าไปที่ select นะครับ แล้วก็มาที่ color range นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น select ตรงนี้ครับ ตอนนี้ค่ามันจะเป็น simple color อยู่นะครับ ก็จะมาเลือกให้เป็น shadow นะครับ แล้วก็ดูสีนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นหลอดดูสีตรงนี้นะฮะกดปุ๊บ แล้วก็ปรับนะครับ fuzziness ตัวนี้นะครับ ให้เป็นสัก 9 แล้วกัน แล้วก็กดโอเคนะฮะ เราก็จะได้ตัว selection นะครับ ผมก็จะมาเพิ่มในส่วนของ solid color นะครับ ผมก็จะทำการเลือกสีใดสีหนึ่งไปก่อนนะครับ กดปุ๊บ เราได้นะครับ ในส่วนของ color fill มาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะไล่ปิดตาไปก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็การเปลี่ยนสีนะครับ ผมก็จะดูสีของ CI โลโก้ของ Starbucks นะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับปึ๊บ แล้วผมก็มันจะมีหลอดดูสีนะครับ ก็กดตอนนี้ก็ได้สีของ Starbucks มาแล้ว กดโอเคปั๊บก็กดเปิดตานะครับ อันนี้นะครับผมก็จะลากนะครับ ลงถังขยะนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับ ลากลงถังขยะนะครับแล้วก็กดตัว curve ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ปิดตาอันนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้มันไม่มีพื้นหลังเนาะนะครับ คลิกที่ Layer Curve นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Solid Color เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกสีขาวปึ๊บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เซฟเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปเลือก format นะครับ ให้เป็น JPEG นะครับ แล้วก็ เซฟเลย Starbucks นะครับ High แล้วก็ resolution นะครับ แล้วก็กด save โอเคนะครับ โอเค จากนั้นก็ได้กราฟิกนะครับ จากที่มันความละเอียดต่ำนะครับ กลายเป็นภาพความละเอียดสูงเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับป๊อปหวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือเทคนิคอะไรอยากจะแนะนำป๊อปนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ThePoppiidjob ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ